ตึงตึงตึง
ต้องใส่แมสหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะก็เด็กเพราะเราอยู่คนอยู่นี่
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี ใครเข้ามาแล้วก็แชร์ออกไปเลยค่ะนะคะจะได้พูดทีเดียวแล้วก็จะเก็บไลฟ์สดนี้ไว้นะคะสำหรับคนที่ ตกใจนะคะแล้วก็ด่าไปแล้วนะคะจะได้ทำความเข้าใจนะคะสวัสดี 4,000 คนนะคะ 5,300 คนสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์และก็กดแชร์ค่ะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์แล้วก็กดแชร์ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดี 12,800 คนดูด้วยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะเป็นกำลังใจให้หน่อยจะทำไมอ๋อเดี๋ยวฟังเลยเดี๋ยวหนึ่งอธิบายให้ฟังทุกคนทีเดียวทุกคนใจเย็นนะคะอย่าเพิ่งด่า ฟังก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีเดียวขออนุญาตใส่เฟซชิลมันสิได้ยินบ่วันนี้ว่าได้ยินไหมอันนี้ก็ได้ อ่ะค่ะ ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ 21,400 คนแล้วนะคะ 22,000 แล้วนะคะแชร์ไปนะคะเดี๋ยวคนถึง 100,000 เมื่อไหร่หนึ่งอธิบายทีเดียวเลยนะคะจะได้แบบ ทีเดียวนะคะจะได้ทีเดียวเลยจะได้เข้าใจกันทุกคนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะณตอนนี้นะคะจะได้ไม่ต้องตกใจนะคะ 25,000 แล้วนะคะลูกค้าค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปเลยค่ะกดแชร์ออกไปได้เลยนะคะใจหายหมด ใจเย็นนะคะใจเย็นอย่าเพิ่งด่าค่ะอย่าเพิ่งด่านะคะอย่าเพิ่งด่าก่อนนะฟังก่อนนะทุกอย่างมีเหตุผลมีที่มามีที่ไปนะคะให้ทุกคนเข้ามาฟังการชี้แจงก่อนจะได้ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เข้าใจไปฝ่ายเดียวนะคะจะได้รับรู้กันทั้งหมดนะคะเพราะว่าไม่ออกมาชี้แจงก็ไม่ได้ค่ะเพราะข่าวก็ออกไปแล้วนะคะหนึ่งจะได้ให้มองอีกมุมหนึ่งนะคะสื่อบางสื่อก็เผยแผ่ไปโดยที่แบบว่าข้อมูลก็ไม่ได้เป็นจริงนะคะซึ่งตรงเนี้ยหนึ่งอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเลยนะคะ ในส่วนของการแบบบังคับขู่เข็นรังแกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีค่ะ นะคะ จะเปิดกล้องให้ดู <laughs> ไม่ได้มีการรังแกนะคะสวัสดี 35,000 คนค่ะเดี๋ยวขอ 50,000 คนแล้วกันนะคะจะได้กระชับหน่อยนะคะ
ใช่ครับผมต้องไป
ข่าวไปไกลเลยใช่แล้วค่ะสู้ๆนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ 37,000 แล้วลูกค้าแชร์ไปค่ะขอ 50,000 คนพอนะคะหนึ่งจะอธิบายทีเดียวรอบเดียวนะคะจะได้เข้าใจกันนะคะ จะได้อธิบายรอบเดียวเนาะนะคะสวัสดี 40,000 คนค่ะลูกค้าค่ะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะ กดแชร์เลย นะคะ เข้ามาแล้วกดแชร์เลยค่ะได้ถึง 50,000 คนปั๊บหนึ่งพูดทันทีหนึ่งชี้แจงทันทีสู้ๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความเมตตาขอบคุณ ทุกคนที่ save หนึ่งขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณเลยนะคะแล้วก็จะเก็บไลฟ์สดนี้เอาไว้นะคะ อ่ะ 44,000 แล้ว 45,000 แล้วนะคะอีก 5,000 คนนะคะเราจะเริ่มพูดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ใจเย็นๆจ้า 46,000 แล้วค่ะ 47,000 แล้วค่ะ อ่ะ พูดเลยแล้วกันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนอื่นเลย สวัสดีลูกเพจสวัสดีสมาชิกสวัสดีทุกคน นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ที่ให้กำลังใจณวันนี้ นะคะหนึ่งอยู่ที่บ้านยังไม่ได้มีใครรังแกหรือทำอะไรหนึ่งอยู่กับทางเจ้าหน้าที่จริงเจ้าหน้าที่มีการมาที่บ้านจริงแต่ไม่ได้มีการรังแกหนึ่งหรือ ทำร้ายหรือบังคับขู่เข็นหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นมาเพราะหนึ่งกระทำความผิดจริง ส่วนของการกระทำความผิดของหนึ่งคือในรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาหนึ่งได้มีการปักลิงก์เว็บพนัน นั่นคือการกระทำความผิดของหนึ่ง ซึ่งหนึ่งขอโทษ ทั้งลูกเพจขอโทษทั้งสมาชิกขอโทษทั้งคนติดตามและขอโทษประชาชนและคนทั่วไปขอโทษที่ หนึ่งได้เอาลิงก์เว็บพนันมาปัก และกระทำความผิดนั้นหนึ่งทำจริงๆและหนึ่งผิดจริงๆตรงนี้หนึ่งยอมรับและหนึ่งน้อมรับหนึ่งขอโทษนะคะ สองก็คือ ทุกคนต้องเข้าใจว่า หากหนึ่งกระทำความผิดแล้วเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจสอบ คนก็จะมองว่า หนึ่งมีอำนาจอะไรหรือเปล่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่กล้าทำอะไรหนึ่ง ฟังนะคะทุกคนมีหน้าที่หนึ่งทำผิดหนึ่งต้องถูกดำเนินคดีในส่วนที่หนึ่งทำผิด ก็คือเดี๋ยวหนึ่งจะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพนะคะ หลังจากที่หนึ่งไลฟ์สดจุดธูปเสร็จหนึ่งก็จะไปรับทราบข้อกล่าวหาที่กรุงเทพในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิด แต่ในส่วนที่หนึ่งไม่ได้กระทำความผิดก็คือในการใบ้หวยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งมาว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิดนะคะ แต่ นับจากวันนี้ไปย้ำเลยนะคะหนึ่งจะไม่มีการเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันอีกเลยไม่ปักลิงก์ไม่บอกว่าแทงที่ไหนเล่นที่ไหนไม่บอกและไม่พูดอีก ไม่เกี่ยวข้องใดๆอีก สวัสดี 70,000 คนนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งด่าเจ้าหน้าที่หนึ่งอยากให้ฟังในความเป็นจริงเข้ามาไม่ได้เป็นอย่างที่ หลายๆเพจเอาไปเสนอนะคะเข้ามาท่านเจ้าหน้าที่เข้ามาเยอะจริงค่ะแต่มาก็มาชี้แนะมาแนะนำว่าตรงนี้เราทำได้ตรงนี้เราทำไม่ได้ตรงนี้เราผิดตรงนี้เราไม่ผิดมาให้คำปรึกษามาให้คำชี้แนะแล้วก็มาตรวจสอบในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดว่าจริงไหมผิดแค่ไหนเป็นไปอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งบอกเลยว่าไม่ได้มีการถูกบังคับขู่เข็นให้มาไลฟ์สดแต่อย่างใดไม่มีบ้านหนึ่งมีกล้องวงจรปิดทั่วทั้งบ้านรวมแล้วเกือบ40ตัว หนึ่งยินดีเปิดให้ดูทุกมุมว่าหนึ่งไม่ได้มีการถูกรังแกและถูกบังคับขู่เข็นแต่อย่างใดเลยเจ้าหน้าที่เข้ามาทำตามหน้าที่ของเขานะคะและความผิดหนึ่งทำจริงหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งทำจริงและหนึ่งก็ขอโทษนับจากนี้จะไม่มีอีกแล้วค่ะนะคะในส่วนของคนที่ แบบด่าหรือว่าพูดว่าแบบ ทำไมจะต้องมาจับหนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องแยกแยะนะคะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่จับเจ้ามือหวย ทำงานค่ะแต่ว่าเขาไม่ได้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มานั่งบอกอยู่แล้วค่ะแต่ในส่วนที่หนึ่งทำผิดก็ต้องยอมรับด้วยว่าหนึ่งทำผิดหนึ่งทำผิดยังไงหนึ่งปักลิงก์ค่ะปักลิงก์ก็คือหนึ่งผิดแล้วนะคะผิดก็คือหนึ่งก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษแล้วก็ขอโอกาสนะคะว่าหนึ่งจะไม่ทำอีกนะคะสองก็คือ ชักชวนหนึ่งจะไม่ชักชวนแล้วจะไม่ ปักลิงก์หรือเกี่ยวข้องใดๆกับเว็บพนันใดๆอีกแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะทุกคนทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเอง เจ้าหน้าที่เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราผิดเราต้องยอมรับผิดไม่ใช่เราผิดแล้วเราจะ บอกว่าฉันถูกมันเป็นไปไม่ได้ไม่มีคนรักหนึ่งเยอะแม่แม่รักหนึ่งเยอะ save หนึ่งเยอะแต่มันไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจะต้องยืนกรานว่าสิ่งที่หนึ่งทำมันถูกต้องมันผิดค่ะแม่ มันผิดนะคะทุกคนมันผิดก็คือผิด จะมันผิดจะทำให้เป็นถูกมันเป็นไปไม่ได้ค่ะแต่เราผิดแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็แก้ไขเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไม่ให้โอกาสนะคะเขาให้โอกาสหนึ่งได้แก้ไขแต่ในส่วนที่หนึ่งกระทำความผิดมาแล้วหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งกระทำความผิดมาแล้ว นะคะ มันเป็นหน้าที่ในการดำเนินการของเขา นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งทางเจ้าหน้าที่เข้ามาคุยกับหนึ่งด้วยเหตุผลไม่ได้มีการรังแกแต่อย่างใดทุกคนอย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งอะไรนะคะไม่ใช่แบบว่าใช้คำพูดบางคนใช้คำพูดถ้อยคำร้ายแรงคือหนึ่งจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าเขาแบบไม่มีอะไรจับแล้วไงมาจับฟังเลยค่ะเจ้ามือหวยเนี่ยพี่เขาจับอยู่แล้วค่ะมันผิดยังไงเขาก็จับนะคะแต่หนึ่งเนี่ยผิดไหมหนึ่งผิดค่ะก็หนึ่งปักลิงก์เว็บมานะคะหนึ่งก็ผิดอยู่แล้วค่ะผิดก็ต้องยอมรับผิดนะคะว่าตัวเองทำผิดนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะคะขอบคุณทั้งเกือบ 80,000 คนนะคะที่เข้ามาดูก็คือหนึ่งจะบอกเลยว่า ทุกคนมีหน้าที่หนึ่งไม่ได้ถูกบังคับแต่อย่างใด และหนึ่งจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆหนึ่งจะให้สัมภาษณ์และหนึ่งจะอธิบายเพียงแค่หน้าจอของตัวเองเท่านั้น ไม่ออกสื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการบังคับขู่เข็นใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการรังแกใดๆทั้งสิ้น ผิดว่าไปตามผิดเจ้าหน้าที่ให้โอกาสในการแก้ไขและปรับปรุงตัวนะคะ และหนึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือไม่เกี่ยวข้องกับ เว็บใด ๆ อีกเลย ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้และขอบคุณทุกคนที่ save หนึ่งขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจและ support หนึ่งนะคะ แล้วก็ฝากให้ทุกคนเข้าใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ว่าผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะคะ ในส่วนที่หนึ่งผิดก็คือผิด ในส่วนที่หนึ่งถูกก็คือถูกเนาะงวดนี้นะคะ บอกเลยว่าเรายังไลฟ์สดให้แนวทางเหมือนเดิม รอได้เลยทั้งสมาชิกและก็ลูกเพจนะคะ รอได้เลยยังให้เหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะ